สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Garden by the Bay สิงคโปร์ใกล้ๆ Marina Bay Sands นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการแสดงนะคะ Lighting Show จาก Garden by the Bay เฮ้ยยูถอยหลังหน่อย เฮ้ย สวยปะล่ะ มันเป็นความใฝ่ฝันที่ boojib อยากจะมานานแหละ ถามหน่อยสิ รู้จักสิงคโปร์กี่ปีแล้วเพิ่งได้มา สวยเปล่าไม่รู้อ่ะ อันนี้ดูจากที่ไกลๆก็ได้เห็นได้แค่นี้ จริงๆแล้วเตี้ยแล้วก็ยกโทรศัพท์แล้วสูงมาก เอาเป็นว่าจะเก็บบรรยากาศ เที่ยวไปฝากแล้วกัน นี่เปลี่ยนเป็นสีม่วง แดง อ๋อ ข้างล่างเขาจะมีที่นั่งนะคะ เห็นหญ้าไหม แล้วก็ดูไปไกลๆตรงนั้น จะเห็นเส้นตรงนี้มีสะพาน นี่ตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้จะมีสะพานขึ้นไปได้ นี่เป็นมารีนาเบย์เซน สนามหญ้าตรงนี้มีให้คนไปนั่งเพื่อดูไฟ การแสดงของต้นไม้ด้วย ข้างบนตรงนั้นก็มีหอคอยโดมอยู่ข้างบน นี่ตรงนี้ โอเค ไปละกัน บ๊ายบาย